สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ครับ นี้ครับ อยู่กับเราครับช่องพลายสมโชค อยู่กับน้องวันดีครับ นี่ครับ มาทำ บ่อครับ เปิดน้ำ ให้น้องวันดีครับ คลายร้อนครับผม เวลาอากาศร้อนมากๆก็จะได้ ดูดน้ำครับ อาบน้ำได้ครับ ครับ ต่อน้ำมาแล้ว ขุดแล้วครับ อากาศร้อนครับผม เข้าหน้าร้อนแล้ว ต้องทำบ่อทำอะไรให้น้องครับ ให้น้องคลายร้อนครับ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดี ครับ ก็ ขอขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่ช่วยสมทบ ทุนสร้างบ้านให้น้องสมโชคครับ ตอนนี้ยอดของเราก็ได้ห้าหมื่น ห้าหมื่นกว่าคะแนนนะครับ ก็จะได้ทำการ ซื้อโครงเหล็กครับ โครงเหล็ก ด้านบนนะครับผม เพราะว่ายอดที่ พ่ออ้วน แจ้งมาก็ ห้าหมื่นเจ็ดพันกว่าคะแนนครับผม ก็ เราไปเป็น <laughs> เราไปตามขั้นตอนครับผม ก็ ให้พ่ออ้วนได้พักหน่อยครับ เพราะว่าพ่ออ้วนพ่อน้องคุมทรัพย์ พ่อน้องคุมทรัพย์ เดินหลายที่ครับ ก็ ขอบคุณพ่อน้องคุมทรัพย์มากๆครับ ที่ช่วย สร้างบ้านให้น้องสมโชคครับผม ที่เป็นสะพานบุญ เป็นสื่อครับ สร้างบ้านให้น้องสมโชคครับ ก็ขอบคุณ พ่อน้องขุมทรัพย์มากๆครับ ขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ครับผม ที่ใจดีครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านครับผมที่ไม่ได้เอ่ยนาม ขอบคุณอย่างสูงครับ ถ้าไม่มีคุณแม่ เอฟ ซี ก็ไม่รู้ ว่า ช่วงระหว่างที่เราตกงานก็จะลำบากขนาดไหนครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ ขอขอบคุณครับสำหรับอาหารแล้วก็ หลายๆอย่างครับที่ช่วยช้างตกงานครับ ขอบคุณแทน กลุ่มช้างตกงานครับผม ขอให้คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่าน จงมีความสุขครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ ร่ำๆรวยๆ ทุกๆท่านครับ มาเปิดน้ำให้น้องวันดีครับ วันนี้ควานน้องวันดีไม่อยู่ครับ ไปหาลูกที่ขอนแก่นครับ ก็ให้ควานรถดูแลแทนครับ ควานน้องสมโชค ก็ได้อยู่ห่างๆครับ <laughs> ครับ วันดี มาดูน้องสมโชคครับ ครับหลบหลบร่มอยู่ครับหลบแดดอยู่ ในร่มไม้ครับดีอย่างมีร่มไม้ ให้ อาศัยครับผม ครับโครงการทำบ้านให้น้องสมโชค วันนี้ครับ ช่วงบ่ายๆวันนี้คุณหมอติดภารกิจไป ติดภารกิจไปดูช้าง ล้มที่วังทะลุนะครับผมช้างที่ว่า อายุมากครับผมสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง นอนติดครับ นอนติดที่วังทะลุ ก็ขอบคุณครับผม ขอบคุณ ที่ดูแลน้องช้างมาอย่างดีครับ น้องสมโชคครับ กินยอดอ้อย อ้อยก็แห้งบ้างแล้วล่ะครับ เล่นโคลนครับผมโคลนที่ควานต่อน้ำไว้ให้นะครับ เล่นนะครับขุดหลุมเป็นบ่อใหญ่เลยครับ <laughs> น้องสมโชคขุดหลุมเป็นบ่อใหญ่เลยครับ อากาศร้อนมากครับเข้าหน้าร้อนแล้วครับผมฝากคุณแม่ เอฟ ซี ดูแลสุขภาพด้วยครับ คุณแม่ เอฟ ซี ดูแลสุขภาพ นะครับ วันนี้มาแจ้งยอดให้คุณแม่ เอฟ ซี ครับ วันนั้นเรายังมีค้างคุณแม่ เอฟ ซี อยู่ห้าร้อยคะแนนนะครับก็เดี๋ยววันไหนได้ไลฟ์สดครับผม ควานสัญญาว่าจะ <laughs> ย้อนหลังให้ครับผมย้อนหลังให้ก็ต้อง ขอโทษขออภัยคุณแม่ เอฟ ซี ด้วยครับ ที่ รอพ่อน้องขุมทรัพย์กันครับ เดี๋ยววันไหนพ่อน้องขุมทรัพย์มีเวลาว่างๆครับค่อยมา ช่วย เรื่องหลังคาว่าที่เหลือ จะมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ก็จะได้กะถูกครับผมไปทีละขั้น ทีละขั้นทีละตอนครับผมตอนนี้ได้ยอดของโครงเหล็กแล้วครับแล้วก็ เป็นซองครับซองที่ เผื่อน้องสมโชคครับ เป็นที่ที่พาน้องสมโชคเข้าไปล็อกครับล็อกแล้วก็ ทำการรักษาดวงตาครับอย่างต่อเนื่องและปลอดภัยครับผม ปลอดภัยครับปลอดภัยทีมแพทย์ปลอดปลอดภัยควานด้วยครับก็ ต้องมีความจำเป็นอย่างมากครับ สำหรับ ช้าง ที่มี อาการ อักเสบของดวงตาครับผมต้องทำการรักษาอย่างต่อเนื่องครับ ขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ครับที่ส่งคะแนน มาให้เป็นการ ซื้อยาครับ ซื้อยาเพื่อรักษาดวงตาน้องสมโชคครับ ขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี มากๆครับ ขอให้คุณแม่ เอฟ ซี จง ประสบ แต่ความสุขความเจริญครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ร่ำร่ำรวยๆ ฝากคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามช่อง น้องสมโชคด้วยครับผม กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อจะได้ยอด sub ถึง หนึ่งพัน sub นะครับผม ก็ฝากคุณแม่ เอฟ ซี ช่วยแชร์ด้วยครับ ช่วยแชร์ให้ช่องพลายสมโชคครับ แล้วก็อย่าลืม กดติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับผมช่องพลายบัวบาน พังน้องเล็กครับผม เป็นช่องใหม่ก็ยังทำไม่ ลงวิดีโอลงอะไรควานก็ได้ช่วยบอกช่วยอะไรครับ เป็นบางบางส่วนก็ควานก็ไม่ค่อยเก่งครับผมก็ บอกเท่าที่ควานพอรู้ครับผมก็ ฝากด้วยครับ บางทีการพูดการอะไรก็ยังไม่ค่อย คล่องเท่าไหร่ก็ ฝากคุณแม่ เอฟ ซี ครับทุกๆท่านครับ ช่วยดูแลหรือเมตตา ช่องเล็กๆด้วยครับผม ครับ ถามพอมี รายได้ พอมี ค่าอาหารเลี้ยงน้องช้างครับผมวันหนึ่งกินเยอะครับ ครับก็ ขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ครับผม ขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี อย่างสูงครับ วันนี้คุณหมอมาครับช่วงบ่ายๆก็มีผลยังไงก็ควานจะมาแจ้งให้คุณแม่ เอฟ ซี ได้ทราบนะครับ อากาศก็ร้อนมากครับผม สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากครับผมมีข่าวสารมาอัปเดตให้ คุณแม่ เอฟ ซี ได้ติดตามครับผม มามี ยอดที่มาแจ้งให้คุณแม่ เอฟ ซี ทราบครับว่า ยอดมีประมาณขนาดไหนครับผม ก็ ขอสัญญาว่าจะใช้ตังที่คุณแม่ เอฟ ซี ช่วยมาครับ ใช้ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดครับ ขอบคุณมากครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe ให้ช่องพลายสมโชคด้วยครับผม ก็ ฝากช่องเล็กๆด้วยครับ ช่วยกดแชร์ ยอดซับพอควานจะได้ไลฟ์สดเพื่อได้มีทุนในการซื้ออาหารครับผม ขอบคุณมากครับ